วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีว่าด้วยการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีที่กำลังจะมาถึงนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจากการที่อดีตนายกอบจ.ใช้เทคนิคชิงลาออกเพื่อฉวยโอกาสสร้างความได้เปรียบทางการเมืองให้แก่ตนเองพรรคก้าวไกลต้องขอโทษพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีอย่างยิ่งที่เราไม่สามารถสรรหาและคัดเลือกผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีที่เหมาะสมพอได้ทันเวลารับสมัครเลือกตั้งครั้งนี้พรรคก้าวไกลตระหนักดีว่าพี่น้องชาวปทุมธานีจำนวนมากต้องการทางเลือกใหม่ในการพัฒนาจังหวัดของพวกเราและพรรคได้พยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อเฟ้นหาว่าที่นายกอบจ.ปทุมธานีของพรรคก้าวไกลแต่ด้วยข้อจำกัดของสถานการณ์สุดท้ายเรายังไม่สามารถสรรหาผู้สมัครนายกอบจ.ที่เชื่อมั่นว่าจะมีความพร้อมในการบริหารและสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนคาดหวังไว้ได้ทันคณะกรรมการบริหารพรรคจึงมีมติไม่ส่งผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้และเราขอประกาศให้ทราบชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลและสสของพรรคไม่ได้สนับสนุนหรือร่วมมือกับผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีคนหนึ่งคนใดทั้งสิ้นอย่างไรก็ตามพรรคก้าวไกลยังให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะเราเชื่อมั่นเรื่องการกระจายอำนาจและเห็นว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกลไกที่สำคัญมากในการยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนแต่ละพื้นที่ดังนั้นสำหรับพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่บ้านของเราพรรคก้าวไกลขอเชิญชวนให้ท่านมาสมัครเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกผู้สมัครนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลนครรังสิตและเทศบาลอื่นๆในจังหวัดปทุมธานีได้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่ารอคอยความเปลี่ยนแปลงแต่จงเป็นส่วนหนึ่งของมัน